เหล่ากาชาดจังหวัดเป็นองค์กรการกุศลดำเนินการเพื่อมนุษยธรรมตามหลักการกาชาดสากลมีภารกิจในการปกป้องชีวิตและสุขภาพของมนุษย์มุ่งเน้นการส่งเสริมและช่วยเหลือประชาชนผู้ด้อยโอกาสด้วยจิตสาธารณะให้มีสุขภาวะที่ดีพร้อมสำหรับวิถีชีวิตในศตวรรษที่ 21เหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง โดยมีนายรัฐศาสตร์ชิดชู ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เป็นประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง ภายใต้การบริหารของนางณัฐธิรากระแสสาร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง พร้อมด้วยนางโสภิตนวลน้อย รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง นางสาววิชุตาแก้วสิริ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง นางนงลักษณ์รักพันธ์ ผู้ช่วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุงนางจันทิมาเตกฉัตรผู้ช่วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง นางจินตนาพลพงศ์ผู้ช่วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง นางสาวสอนอนงสงสมพันธ์เลขานุการเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง นางสุดารัตนพันธ์เหรัญญิกเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง พร้อมด้วยคณะกรรมการสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง ได้ร่วมกันขับเคลื่อนปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดพัทลุง โดยการบำบัดทุกข์บำรุงสุขปวงประชาเป็นที่พึ่งพาผู้ยากไร้อย่างเต็มกำลัง ในปีงบประมาณ 2568 ถึงปัจจุบัน เหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง ดำเนินกิจกรรมตามยุทธศาสตร์สภากาชาดไทยแล้วดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 การบริการโลหิต ชีววัตถุ ดวงตา และอวัยวะอย่างครบวงจร ตามโครงการจัดกิจกรรมรับบริจาคดวงตาและอวัยวะ โดยได้รับบริจาคดวงตาและอวัยวะแล้วจำนวน 159 ราย ยุทธศาสตร์ที่ 2 กิจกรรมรับบริจาคโลหิตให้มีปริมาณเพียงพอ ปลอดภัยและมีคุณภาพจากผู้บริจาคโลหิตด้วยความสมัครใจไม่หวังสิ่งตอบแทน โดยรับบริจาคโลหิตแล้วจำนวน 3,177 ยูนิต ยุทธศาสตร์ที่ 3 การช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ตามโครงการการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย และธรณีพิบัติ มีการช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยจำนวน 7 ครอบครัว มอบถุงยังชีพ ช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยจำนวน 3,465 ชุด มอบถุงยังชีพ ช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบวาตภัยจำนวน 508 ชุด ยุทธศาสตร์ที่ 4 พัฒนางานด้านอาสาสมัคร เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตดังนี้ 1. โครงการเยี่ยมผู้สูงวัยจากใจกาชาดจำนวน 165 ราย มอบเงินสงเคราะห์รายละ 1,000 บาท และชุดอุปโภคบริโภครายละ 1 ชุด 2. โครงการหิ้วปิ่นโตไปวัดจำนวน 11 วัด 3. โครงการเลี้ยงอาหารกลางวันนักเรียนจำนวน 11 โรงเรียน มีนักเรียนเข้าร่วมโครงการจำนวน 1,800 ราย 4. โครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูด อ่าน เขียนภาษาไทยจำนวน 3 โรงเรียน มีนักเรียนเข้าร่วมโครงการจำนวน 56 ราย พร้อมมอบถุงยังชีพเพื่อการศึกษารายละ 1 ชุด โดยมีครูอาสา ซึ่งเป็นกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุงดำเนินการสอนเสริมอาทิตย์ละ 1 ครั้ง 5. โครงการช่วยเหลือด้านอาชีพแก่ครัวเรือนผู้ประสบปัญหาทางด้านเศรษฐกิจจำนวน 1 ราย 6. โครงการสนับสนุนกิจกรรมจังหวัดเคลื่อนที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้ด้อยโอกาส โดยมอบชุดอุปโภคบริโภคจำนวน 550 ราย 7. โครงการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคไตจำนวน 30 ราย มอบเงินสงเคราะห์ผู้ป่วยโรคไตระยะสุดท้ายรายละ 3,000 บาท 8. โครงการสงเคราะห์ช่วยเหลือราษฎรที่ประสบความทุกข์ยาก เดือดร้อนและผู้ด้อยโอกาส โดยเฉพาะท้องถิ่นทุรกันดารจำนวน 413 ราย 9. โครงการสร้างบ้านกาชาดจังหวัดพัทลุง เพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จำนวน 11 อำเภอของจังหวัดพัทลุง อำเภอละ 1 หลัง หลังละ 120,000 บาท ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2557 ถึงปัจจุบัน รวมทั้งสิ้น 104 หลัง 10. โครงการมอบทุนการศึกษาเด็กดีศรีกาชาดจำนวน 55 ราย โดยมอบทุนการศึกษารายละ 1,000 บาท 11. โครงการสนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมยุวกาชาด อาสากาชาดและจิตอาสา อาสาสมัครสภากาชาดไทยจำนวน 300 ราย 12. โครงการสนับสนุนกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย ผู้พิการ ผู้ทุกข์ยากเดือดร้อน และผู้ด้อยโอกาสจำนวน 55 ราย โดยมอบเงินสงเคราะห์รายละ 1,000 บาท และชุดอุปโภคบริโภครายละ 1 ชุด 13. โครงการเยี่ยมนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ ทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้า ทุนมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยสึนามิจำนวน 37 ราย พร้อมมอบทุนการศึกษารายละ 2,000 บาท 14. โครงการสนับสนุนการจัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติจำนวน 1,000 ราย และยุทธศาสตร์ที่ 5 ระบบบริหารจัดการองค์กรอย่างมีประสิทธิภาพ เหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง ร่วมในกิจกรรมพิเศษอื่นๆ ทั้งงานรับเสด็จ งานรัฐพิธี บันทึกเทปถวายพระพร และงานสังคมอื่นๆ อีกมากมาย เหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง จะยังคงมุ่งมั่น สงเคราะห์ช่วยเหลือให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความสมบูรณ์พูนสุข สมตามคติทัศน์ของเหล่ากาชาดจังหวัดที่ว่า บำบัดทุกข์ บำรุงสุขปวงประชา เป็นที่พึ่งพาผู้ยากไร้ เป็นองค์กรการกุศล มุ่งผลบรรเทาทุกข์ เพิ่มพูนสุขคุณภาพชีวิต ใช้ความคิดร่วมกัน สร้างสรรค์อย่างมีประสิทธิภาพ